สวัสดีค่ะ มาค่ะจะเจอกันอีกแล้วนะคะ คิดถึงจังเลย คิดถึงจังเลย คิดถึงจังเลยค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเราที่นี่นะคะ กลับมา standby กันที่นี่แล้วนะคะ หลังจากล่วงไปช่วงขณะ หลังจากการฉีดวัครับวัคซีนไป มีการล่วงเกิดเอฟเฟกต์กับร่างกายเล็กน้อย ตอนนี้กลับมาเป็นปกติประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ อาจจะยังหลงเหลือในส่วนของเอ่อตรงหัวไหล่หรือว่าตรงแขนที่ฉีดเท่านั้นนะคะ ยังมีอาการบวมแล้วก็ปวดอยู่ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลในร่างกายก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราทุกคนก็ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกเช่นเคยค่ะ กลับมาวันนี้มาสู่กับสภาวะอันน่ากลัว และก็สิ่งแวดล้อมที่ยังจะต้องเผชิญกับมันอยู่ เราก็มีอุปกรณ์ network ดีๆ เพื่อที่จะมาช่วยให้สัญญาณ Wi-Fi ในการอัปเดตข้อมูล speed อินเทอร์เน็ตของบ้านท่าน ที่สามารถจะใช้ประสิทธิภาพได้เต็มที่ เช่นเคยเป็นประจำทุกวันที่นี่นะคะ กับ King ไอ ที ค่ะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกสวมแมสให้เป็นหน้าที่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตถอดเนาะค่ะมาจะเจอกันเป็นทุกประจำกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีการสลับนะคะ สลับทำงานทีม เจ็ด วันพัก เจ็ด วัน แล้วก็จะมีทีมมา standby นะคะ เพื่อเพื่อให้บริการลูกค้าอย่างต่อเนื่อง แต่อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะมีขาดตกบกพร่องไปบ้างทางศูนย์บริการต่างๆ และทางทีมงาน King ไอ ที นะคะ ก็ต้องขออภัยไปณที่นี้ด้วยนะคะ ขาดตกบกพร่องประการใดโปรดให้อภัยพวกเราทุกคนด้วยค่ะ มาค่ะ มาค่ะ จะเจอกันเราก็มีอุปกรณ์ network ดีๆมาแนะนำกับอุปกรณ์ network เอ ซี ที่เป็น standard นะคะ วันนี้เราขอยกตัว เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย ภายใต้แบรนด์ Netgear นะคะ คือตัวนี้ค่ะ เราเตอร์ เอ ซี นะคะ รองรับ สอง ย่านความถี่นะคะ standard นะคะ รองรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย เมกขึ้นไปไม่เกิน สามร้อย เมกนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ เป็นแบรนด์ Netgear ค่ะ ในรุ่น อาร์ หกสองสองศูนย์ นะคะ ตัวนี้เป็น เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย นะคะ speed อินเทอร์เน็ตรองรับ สอง ย่านความถี่ คือย่าน สองจุดสี่ อยู่ที่ สามร้อย เมกะบิต per sec และย่าน ห้าจี นะคะ อยู่ที่ แปดร้อยหกสิบเจ็ดถึงเก้าร้อย เมกะบิต per sec กันเลยทีเดียวบวกลบขึ้นอยู่กับพื้นที่การใช้งานของลูกค้านะคะ แต่ว่าเมื่อคุณทำงานผ่านสายแลนรับประกันความเร็วความแรง ประสิทธิภาพของเขาสามารถทำงานได้เต็มพื้นที่แน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย รองรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตได้ทุกค่ายนะคะ และที่สำคัญตัวนี้เขามีพอร์ตเป็นพอร์ต LAN gigabit ด้วยค่ะ นอกจากการเป็นเราเตอร์แล้วนะคะ ตัวนี้ของเขายังสามารถทำงานเป็น Access Point ได้อีกด้วย รับรองคุณภาพและการบริการของ King ไอ ที สินค้าทุกตัวที่นำมาเสนอ เขาจะต้องมีหน้าที่ที่ทำงานได้มากกว่า หนึ่งถึงสอง อัตราแน่นอน เพราะฉะนั้นซื้อไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ มาดูที่ตัวอุปกรณ์ด้านในกันเลยนะคะ อ่ะแกะออกมาก็จะมีคู่มือนะคะ ลูกค้าโอเค มาดูที่ตัวสินค้านะคะ ตัวสินค้าเป็นสีดำนะคะ เป็นพลาสติกรมควันสีดำนะคะ แกะกล่องกันสดๆใหม่ๆกันตรงนี้กันเลยทีเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ มาค่ะแกะกล่องกันออกมานะคะ ที่ตัวอุปกรณ์ด้านในของมันนะคะ และ แทนแทนแทนนี่เลยค่ะ มาพร้อมกับสติกเกอร์ Voice King นะคะ มาพร้อมกับสติกเกอร์ Voice King สีน้ำเงินนะคะ นี่ King ไอ ที ร้อยเปอร์เซ็นต์ของแท้แน่นอนค่ะ นี่เลยอ่ะมาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขาจะเป็นพอร์ต Gigabit LAN นะคะ เข้าหนึ่งออกสี่นะคะ เสาเป็นเสา fix นะคะ ที่ติดอยู่กับตัว Product แต่สามารถหมุนรับปรับองศาได้ตั้งตรงได้ เก้าสิบ องศา หมุนรอบทิศได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ตรงนี้ด้านหลังนะคะมีหนึ่งพอร์ตแลนนะคะ ขาเข้านะคะ สีเหลือง ส่วนสีดำก็จะมีช่องพอร์ตแลนหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ สามารถเชื่อมต่อตรงที่ตัวอุปกรณ์ ผ่านสายแลนได้ด้วยกันทั้งหมด สี่ เครื่องด้วยกัน มีช่อง ยู เอส บี สอง นะคะ มีช่อง ยู เอส บี สอง เอาไว้แชร์ไฟล์ media ใส่เสียบช่อง ยู เอส บี ดูหนังฟังเพลงได้ ตัวนี้เป็นปุ่ม ดับเบิลยู ไอ เอส พี มีปุ่ม power on off นะคะ นี่เป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์ ด้านหน้านะคะเป็นพลาสติกรมควันสีดำแกะฟิล์มกันรอยออกตรงนี้ รับรองว่าใหม่กิ๊กแน่นอนนะคะ และยังมีสแกน คิว อาร์ Code ของ King ไอ ที เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการตอบปัญหาเมื่อสินค้ามีบริการเมื่อสินค้ามีปัญหาหลังการขายค่ะ นี่ก็ เป็นสติกเกอร์ serial number ที่ติดมาจากโรงงานนะคะ ด้านข้าง ด้านข้างทั้งด้านหน้า ด้านข้างซ้าย และด้านข้างขวาโชว์ตัวหน่อยค่ะลูก แทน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 ดูสรีระร่างกายของหนูสิคะ ดูสรีระร่างกายของหนูนะคะหล่อเข้มเต็ม speed เลยค่ะ มีช่องระบายอากาศ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่กันเลยทีเดียว ด้านบนนะคะ ด้านบนมีแถบสถานะอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยค่ะทำงานง่ายนะคะ ผ่านแอป Google Play ของ Netgear ค่ะ เป็นไงบ้างคะ สินค้าดีๆ ราคาประหยัดมาพร้อมกับการรับประกันหลังการขาย สอง ปีเต็มจาก King ไอ ที สินค้าดีๆ ราคาประหยัดโอนเจ็บแขนมาเลย ลืมลืมจับข้างนี้อ่ะเอาข้างนี้พูด สินค้าดีๆ ราคาประหยัดแบบนี้นะคะ พรั่งพร้อมด้วยคุณภาพนอกจากจะเป็นเราเตอร์ เอ ซี ที่รองรับสองย่านความถี่แล้ว วันหนึ่งเขาก็ยังสามารถที่จะไปทำหน้าที่เป็น Access Point ให้เราได้อีกด้วย คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ สินค้าดีๆแบบนี้นะคะ ราคาปกตินะคะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขอจัดโปรโมชั่นพิเศษบนความคิดถึง ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ในช่วงหนึ่งชั่วโมงหลังจากจบไลฟ์สดนี้นะคะ จับจองกันเป็น เจ้าของกันเลยค่ะ ในราคาพิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท พร้อมจัดส่งฟรีทั่วไทยราคานี้ โปรโมชั่น หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากจบไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ สนใจสินค้าทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ฮอตไลน์ King ไอ ที ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า และ Line at S I King ไอ ที นะคะ S I King ไอ ที สองช่องทางนี้ ยินดีให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเคย และสอบถามข้อมูล ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆได้บน เพจ เว็บ King ไอ ที ดับเบิลยู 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 ดอท คิด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และช่องทางออนไลน์นะคะ เรายังจัดจำหน่ายบนช่องทางออนไลน์ได้อีก Lazada Shopee เจ ดี Central และ Facebook King ไอ ที สนใจสินค้าสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้แอดมินก็ต้องขออนุญาต bye bye กันไปก่อน คิดถึงทุกคนนะคะ แวะมาทักทายกันเป็นประจำนะคะ กับที่นี่ค่ะ King ไอ ที Network Network ดีๆมีได้ที่นี่แน่นอนค่ะ การให้บริการขาดตกบกพร่องประการใด King ไอ ที ต้องขออภัยไว้นะที่นี่นะคะ แต่เรายินดีให้บริการอย่างเต็มที่อย่างสุดหัวใจค่ะ สวัสดีค่ะ